แต่ก่อนนี้ไม่ได้ใช้ยาของเรา มันต้นมันไม่เขียว แล้วมันก็ไม่มีลูกอย่างนี้นะ แต่พอหลังที่ผมใช้ นาโนของเราของคุณแล้ว ผมรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ไม่เหมือนกับแต่ก่อนที่ไม่เคยใช้ แต่ก่อนที่ไม่ได้ใช้ต้นมันจะออกสีเหลืองๆ แบบอย่างเงี้ย มันจะกร่อยๆอย่างเงี้ย แต่นี้เพิ่งจะลองใช้เข้าไป มันก็จะรู้สึกว่ามันเขียวเขียวเข้มขึ้นนะ แล้วแหละจะติดดอกปลิดอกใหม่ขึ้นมา ไอ้ที่ลูกมันไม่เคยมีมันก็กลับ ดกขึ้นนะ เนี่ยอย่างต้นทางเนี้ย พอนั้นเราเพิ่งจะลองใช้ยาของคุณ มันก็รู้สึกว่ามันเริ่มปลิดอกออกมาใหม่หมดเลย แต่ก่อนเนี้ยมันไม่ค่อยออกอ่ะ มันออกนู่นดอกนี่ดอกมันไม่ออกเป็นกลุ่ม เป็นช่ออย่างนี้ แต่ทางอย่างเงี้ย มันยังเพิ่งจะได้กินปุ๋ยเข้าไป มันจะงามเขียวอยู่ มันยังเขียวอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันเริ่มจะออกดอกแล้ว เพราะว่ามันโดนยาเรากระตุ้นเข้าไป เนี่ย มันก็ดกดีนะ พอฉีดไปแล้วมันก็ดกดีนะ มันติดหมดแหละ ไม่เห็นมันหลุดร่วงนะ เนี่ย นี่พวกบ้านผมเก็บไปจะหมดชุดมาแล้วไง นี่ก็คือของ ชุดที่โดนยาเรา นี่อย่างต้นเนี้ย พอลองเต็มที่กับมันอ่ะ มันก็ออกดีนะ ถือว่ามันติดหมดทุกลูกอย่างกับมะเขือพวงเลย เนี่ยติดมาก อาจจะถึงตายได้อย่างเงี้ย
ติดเยอะมากเลย
เนี่ยลูกมันกำลังติดหมด พวกนี้ไม่หลุด ทำไว้เล่นๆ ยามว่างเลิกงานมาก็แวะชมสวนเนี่ยมันเริ่มเป็นเม็ดอย่างเงี้ยมันติดหมดแล้วเนี่ย ทุกอันก็คือ มันได้ยาฮอร์โมนของเรานี่แหละ มันเลยรู้สึกมีการแตกต่างจากที่ไม่เคยใช้ แต่ก่อนไม่ใช้มันไม่มีแบบนี้ไง พอเดี๋ยวนี้เรามาใช้ดู มันก็เลยมันมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น มันก็น่าจะต้องลองใช้เรื่อยๆไป
แล้วพริกนี่แหละครับ
อ๋อ ฉีดมะนาวยาเหลือๆก็โชยมันส่งเดชไปงั้นแหละ มันยักดกเอง
ผลที่ได้นี่ก็คือ
ก็ฉีดมะนาวก็ยาโชยส่งไปงั้นแหละ
โอ้ครับครับ
จากไอ้มะนาวต้นนี้เป็นมะนาวปีของพ่อเขาปลูกไว้นานแล้วไม่เคยมีลูก พอมาใช้ยาของเราแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันออกลูกเต็มเลยนะ มันจะอยู่ในซอกเนี่ย มันจะเนี่ยติดดอกหมดเลยนะพวกเนี้ยติดลูก มันจะจากมันเคยมีนู่นลูกนี่ลูก มันกลับกลายมาเป็นพวง เป็นมะนาวพวงพวงเหมือนของ ไอ้พันธุ์แป้นพิจิตรอะไรนี่เลยนะ มันก็มีลูกได้ทั้งต้นเลยอ่ะเนี่ยออกดอกทั้งต้นอ่ะต้นเนี้ย จากมันเคยมีนู่นลูกนี่ลูกเดี๋ยวนี้มันก็มีทั้งต้น เนี่ยดูอย่างพวกเนี้ย นี่ตัดทิ้งไปบ้างถ้าเอาไว้หมด มันอาจจะ ตาย ผมเคยเอาไว้หมดดูลูกก็ไม่โตแล้วต้นก็แกนลงมันตายเพราะว่ามันเลี้ยงไม่ไหว แต่เอาฮอร์โมนไอ้พวกนี้ช่วยได้มันก็ ถือว่ามันลูกมันก็ดีนะลูกมันก็ใหญ่ขึ้นใสขึ้น เนี่ยอย่างกับพวกกล้วยเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย พวกกล้วยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันกล้อยๆยังไงไม่รู้พอผมฉีดมะนาวมั่งผมก็เอายาไอ้พวกเนี้ยฮอร์โมนฉีดเข้าไปมันเลยเขียวใบดำปึ๊ดเลย ใบมันเลยดำแล้วอีเครือก้อนนู้นลูกมันเท่าข้อมือเด็กๆอ่ะ เนี่ยดูอย่างพวกพริกเนี่ยเราเหลือยาเราฉีดมะนาวเราเดินผ่านเราก็ฉีดมันไปเรื่อย มันก็เลยได้อานิสงส์เนี่ยตอนนี้มันกำลัง ปลิ เริ่มติดหมดเลยเนี่ย
เราใช้ยาเราเนี่ยนะครับ BN Turbo เนี่ยนะครับ
ก็ใช้แค่3ตัวนี้เองไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มนอกจากบวกยาหนอน
อ๋อ อ๋อ
บวกยาหนอนไปบ้าง ถ้าไม่บวกเลยไม่ไหวหรอกหนอนมันแรงเนี่ยดูอย่างพวกเนี้ยมัน เนี่ยมันได้อานิสงส์จากการฉีดมะนาว เนี่ย
พริกติดเยอะมากเลยนะครับ
ช่วงนี้มันติดเยอะ นี่ไม่ได้ฉีดมาน่าจะ เป็นอาทิตย์แล้ว
อืมกี่วันฉีดครับ
ปกติผมจะฉีดประมาณอาทิตย์หนึ่งถึง2อาทิตย์ฉีดครั้งหนึ่ง
อืม
เสียดายยา
ครับ โอเค อ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวให้คุณมนตรีบอกแล้วกันนะครับว่าสวนนี้อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
บ้านผมอยู่ศรีประจัน
ครับ
ตรงวัดสามจุนตรงข้ามกับร้านอาหารเรือนชายน้ำถ้าอยากจะมาเยี่ยมชมสวนผมก็ไม่ปิดกั้นข้อมูลผมก็บอกได้
ครับ
เท่าที่ผมรู้มา
ครับ
ถ้าอยากมาเรียนรู้ที่ผมช่วยได้
ครับครับ
เท่าที่ผมรู้มา
โอเคครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี